สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนนะคะ พบกับแม่เฮงเฮงสตอรี่อีกแล้วนะคะ วันนี้แม่บีก็อาจจะมาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆนะคะ ได้ฟังได้ รับฟังกันนะคะ ในเรื่องของ การถูกแมวกัดแมวข่วนนะคะเพื่อนๆ แล้วก็การไปฉีดวัคซีน โรคพิษสุนัขบ้านะคะ หลังจากที่ถูกแมวข่วนนะคะ มาเข้าเรื่องกันเลยนะคะเพื่อนๆ ค่ะ แมวที่กัดนะคะ เป็นแมวมาจากไหนอะไรยังไงนะคะ ก็คือเป็นแมวที่เลี้ยงอยู่ที่บ้านอยู่แล้วนะคะ เพื่อนๆ เป็นแมวของที่บ้านอยู่แล้ว แต่แมวเพศผู้นะคะเขาก็จะมีนิสัยที่แบบ ชอบออกไปเที่ยวไปหาตัวเมียข้างนอกบ้านอะไรอย่างเงี้ยไปหา เที่ยวหลายๆวันแล้วค่อยกลับมาบ้านอะไรเงี้ยเนาะแต่ก็ไม่รู้ว่าไปกัดกับแมวตัวไหนมาบ้าง แล้วแมวตัวที่กัดมาเงี้ย ไม่รู้ได้รับวัคซีนหรือเปล่า อาจจะเป็นแมวที่ไม่มีเจ้าของอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็มีความเสี่ยงเนาะ มีความเสี่ยงที่จะได้รับเชื้อมากขึ้นนะคะ แล้วก็ หลายคนนะคะ ก็อาจจะคิดว่าโดนกัดนิดเดียวเองไม่เป็นไรหรอกอะไรอย่างเงี้ย ไม่อันตรายหรอกอะไรเงี้ยไม่ไปฉีดก็ได้หรอกอะไรเงี้ยแมวก็แมวเราอะไรเงี้ย เลี้ยงอยู่ทุกวันฉีดวัคซีนให้ตลอดอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อนๆ แม่บีก็อยากจะแนะนำว่าไปฉีดเถอะ ไปฉีดเถอะนะคะเพื่อนๆนะ เพราะว่า ไม่มั่นใจจริงๆเลยนะคะ ว่าเชื้อจะมีหรือไม่มีนะคะ แต่ว่าเราไปฉีดป้องกันไว้ดีกว่านะคะเพื่อนๆ แล้วก็การที่เราจะไปฉีดวัคซีนโรคพิษสุนัขบ้าเนี่ย ไม่ยากเลยนะคะ ไม่มีอะไรยุ่งยากนะคะ แต่ว่า แม่บีอยากจะแนะนำ นิดนึงนะคะเพื่อนๆว่าหลังจากที่เราโดนแมวข่วนแมวกัด เนี่ย นานแค่ไหน เราถึงจะไปฉีดวัคซีนอะไรอย่างเงี้ย ก็อยากจะแนะนำว่าให้รีบไปเลยกัดภายในวันนั้นก็ รีบไปฉีดภายในวันนั้นเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไป นานไป ไปเรื่อยๆ ยืดเวลาไปเรื่อยๆ อย่างเงี้ยนะคะเพื่อนๆ ตัววัคซีน ที่เราจะได้รับเนี่ยนะคะ จากที่เราจะได้ฉีดเนี่ย จาก 5 เข็มอย่างเงี้ยมันก็จะเพิ่มระดับความแรงของวัคซีนไปอีกนะคะเป็น 10 เข็มนะคะถ้าเกิดเราไปช้านะคะประมาณนี้นะคะ ในกรณีที่ เคสของแม่บีเนี่ยนะคะเพื่อนๆแมวกัด ภายในวันนั้นเลยแล้วก็รีบไปฉีดภายในวันนั้นเลยฉีดก็คือกัดช่วงเช้าอะค่ะเพื่อนๆขวัญช่วงเช้านะคะ แผลก็ไม่ได้ถือว่าน่ากลัวอะไรนะคะเป็นแผลถลอกแล้วยาวลงมาที่ขานะคะ ยาวที่ลงมาที่ขาแล้วก็มีเลือดออกเลือดซึมออกมานะคะเพื่อนๆแม่บีก็รีบไปล้างน้ำออกนะคะหลายๆรอบนะคะ ก็เอาแอลกอฮอล์ที่บ้านที่มีที่บ้านนี่แหละค่ะชุบสำลีก็มาเช็ดเช็ดนะคะ ฆ่าเชื้อไปก่อนในระดับหนึ่งนะคะ พอดีนะคะ ช่วงเย็นแม่บีก็ค่อยได้ไปฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาลนะคะเพื่อนๆเมื่อก่อนนะคะเมื่อก่อนถ้าเป็นเมื่อก่อนแม่บีก็อาจจะคิดว่าไม่ไปฉีดก็ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ย ไม่น่าจะเป็นอะไรหรอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะในความที่ ยากอะไร แต่เผอิญนะคะที่บ้านเนี่ย ที่ครอบครัวของแม่บีเนี่ยนะคะ มีประสบการณ์ก็คือแฟนนะคะสามีนี่แหละนะคะโดนควันโดนกัดก่อน หน้านี้มาแล้วนะคะเพื่อนๆแล้วชะล่าใจไปช้าไปฉีดวัคซีนนี่ช้าค่ะเพื่อนๆ ก็เลยจากจะได้ฉีด4เข็ม5เข็มก็เลยได้ฉีดเป็น8เข็ม10เข็มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ2เท่านะคะ ก็ได้ประสบการณ์มาจาก แฟนนะคะ พอรู้ว่าเราโดนกัดโดนขวัญนะคะ เราก็แฟนก็เลยรีบพาไปในเย็นวันนั้นเลยนะคะ ไปแล้ว ก็คุณหมอ พอดีนะคะมันก็ประจวบกับช่วงโควิดด้วยนะคะเพื่อนๆที่แม่บีไปโรงพยาบาลก็ต้อง save ตัวเองอะไรด้วยนะคะปิดแมส อะไรอย่างเงี้ย ให้มิดชิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็พอไปถึงโรงพยาบาลปุ๊บ ทางโรงพยาบาลก็จะ ปิด คือให้เข้าทางเดียว ให้เข้าทางเดียวปกติเนี่ยทางเข้าโรงพยาบาลก็จะแบบ2ทาง3ทางอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ก็จะมีการคัดกรองให้เข้าทางเดียวแบ่งทางออกทางเข้าชัดเจนนะคะแล้วก็จะมีแอลกอฮอล์ตั้งเจลแอลกอฮอล์ล้างมือเนี่ยตั้งไว้ทางเข้าเลยนะคะแม่บีก็ เข้าไป แล้วก็ ด้วยความที่ว่าแม่บีเนี่ย เป็น ก็คือสิทธิ์รักษาพยาบาลเนี่ยยังอยู่ที่ ต่างจังหวัด ที่แม่บีไป เรียนมหาลัยอยู่นะคะก็คือยังไม่ได้ไปย้ายสิทธิ์นั้นมานะคะเพื่อนๆก็คือจะเป็นคนไข้นอกเขตการรักษาแหละ นะคะทีนี้ ในตรงที่ว่าเป็นคนไข้นอกเขตเนี่ยมาขอรับวัคซีนเนี่ยมันจะยากไหมอะไรยังไงนะคะเดี๋ยวแม่บีเล่าให้ฟังเนาะก็คือแม่บีก็เข้าไปทำบัตร ก็ต้องไปทำบัตรใหม่แล้วก็ไปบอกรายละเอียดทำบัตรบอกข้อมูลให้เจ้าหน้าที่นะคะทำบัตรเรียบร้อย ปุ๊บ ก็ มาวัดความดัน นะคะวัดด้วยตัวเองความดัน วัดความดันเสร็จปุ๊บก็นั่งรอคุณหมอเรียก คุณหมอก็ เรียกเข้าไป คนที่ถูกแมวควัน เข้ามาได้เลยค่ะแล้วก็เข้าไปเนาะปุ๊บ ก็ถามว่า โดนกัดมาตรงไหนนะคะเราก็บอกว่าจุดที่กัดตรงนี้ตรงนี้นะคะเขาก็จะเอาเบตาดีนนะคะเพื่อนๆเบตาดีน น้ำสีเหลืองมาทาให้เราทาฆ่าเชื้อนะคะ เบตาดีนนี้ ดีนะคะเพื่อนๆสามารถฆ่าเชื้อได้ 80% เลยนะคะ พอ เสร็จแล้ว คุณหมอก็บอกเราว่า เดี๋ยวคุณหมอจะฉีดวัคซีนให้นะคะที่ต้นแขน ฉีดใส่ที่ต้นแขนนะคะสองข้าง นะคะ เข็มหนึ่งจะฉีด2จุดนะคะที่แขนทั้งสองข้างแล้วก็ ดึงเสื้อขึ้น ดึงเสื้อที่ต้นแขนขึ้นคุณหมอก็ฉีดจืบข้างนี้เสร็จแล้วก็มาจืบข้างนี้เสร็จเรียบร้อย1เข็มนะคะ ตอนที่ฉีดเจ็บไหมปวดไหมปวดนะคะเพื่อนๆตอนที่ ฉีดเนี่ยปวดกว่าการฉีดยา <laughs> ที่เคยฉีดมานะคะ พอฉีดเสร็จแล้วปุ๊บคุณหมอก็จะให้บัตร นัด ให้บัตรนัด ตารางการฉีดวัคซีนตารางฉีดวัคซีนโรคพิษสุนัขบ้ามานะคะว่านัดอีกทีวันไหนวันที่เท่าไหร่อะไรเงี้ยนะคะของแม่บีนะนัด4เข็มนะคะเพื่อนๆแม่บีโดนกัดวันที่13ก็ไปฉีด วัคซีนในวันที่13เลยนะคะ13แล้วก็นัดคุณหมอก็จะนัดไปอีก3วันวันที่16ที่20วันที่4อะไรเงี้ยนะคะ ก็เราก็พยายามไปตามนัด พยายามไปตามคุณหมอนัดนะคะเพราะว่า ป้องกันการ ดื้อยานะคะทีนี้แม่บีฉีดวัคซีนเสร็จแล้วคุณหมอให้บัตรนัดมาเรียบร้อยแล้วคุณหมอก็จะให้ยา จ่ายยาให้เราด้วยนะคะเป็นยาฆ่าเชื้อ ยาฆ่าเชื้อนะคะ แล้วก็ยาพาราเซตามอล <laughs> นะคะ ทางโรงพยาบาลก็จ่ายมาให้เราก็ให้ทาน3มื้อเลยแม่บีก็ทานต่อเนื่องนะคะ แม่บีรับวัคซีนแล้ว2เข็มนะคะ รอบต่อไปก็จะเป็นเข็มที่3นะคะ คืออีก2เข็มแม่บีค่อยจะครบนะคะ แม่บีก็ทานยาฆ่าเชื้อต่อเนื่องนะคุณหมอบอกว่า ทานให้มันต่อเนื่องนะคะเพราะว่าป้องกันการดื้อยานะคะ เสร็จสรรพปุ๊บ ทีนี้เรื่องค่าใช้จ่าย ในความที่ว่าเราเนี่ยเป็น คนไข้นอกเขต นอกสิทธิ์ นอกเขตการรักษานอกสิทธิ์รักษานอกเขต <laughs> อะไรประมาณนี้แม่บีก็อธิบายถูกค่ะประมาณนี้ ได้เสียค่าใช้จ่ายเยอะไหมนะคะเพื่อนๆอยากจะบอกตรงนี้เลยว่าแม่บีได้เสีย ค่ารักษา30 บาท 30 บาทค่ะเพื่อนๆ อันนี้คือครั้งแรกได้เสีย30 บาทต่อไป ครั้งที่2ที่แม่บีไปมาเพิ่งไปมาวันที่16นี่นะคะ ได้ครั้งที่แล้วครั้งที่2ล่ะเสียเงินอีกไหม ก็ปรากฏว่าไม่ได้เสียนะคะจนถึงเข็มสุดท้ายเลยนะคะเพื่อนๆ ก็ เป็นคนไข้ใกล้เขต อาศัยอยู่ในเขตใกล้เคียงโรงพยาบาลนะคะก็เลย ไม่ได้เสียเยอะอะไรอย่างเงี้ยอาจจะประมาณนั้นนะคะเห็นคุณหมอว่าอย่างนี้นะคะ ก็แม่บีก็ อยากจะมาแชร์นะคะสำหรับเพื่อนๆที่ เคยโดน หรือว่าเพิ่งถูกแมวกัดแมวควันน้องหมากัดน้องหมาควันอะไรเงี้ยนะคะถึงจะเป็นหมาตัวเองก็เถอะนะคะอย่าชะล่าใจนะคะด้วยความเป็นห่วงนะคะก็ขอให้รีบไปฉีดวัคซีนเถอะนะคะก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ของตัวเองนะคะการถูก กัดแล้วก็ไปฉีดวัคซีนมาเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ ขอขอบคุณนะคะทุกการติดตามแล้วก็ทุกๆคอมเมนต์นะคะที่เพื่อนๆได้เม้นต์มานะคะก็แม่บีก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ ให้กับเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ ในเรื่องนี้นะคะก็ขอขอบคุณฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแล้วก็กดแชร์ ให้แม่บีด้วยนะคะในการเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ค่ะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย